มาครบ ทุกหลักบน งวดวันที่ 16 สิงหาคม 67 นะครับ สูตรที่ 3 ชุดนี้ ดีที่สุด ที่อาจารย์คัดมานะครับ ที่มีความรู้สึกว่าน่าจะมาครบ สูตรที่ 1 สูตรที่ 2ใครชอบก็เลือกเอาครับแต่อาจารย์ ให้เลือก สูตรที่ 3สูตรที่ 3 นี้มีตัวไหนบ้าง ใครมีเลขดับมาตัดมีเลขเด่น มาดึง ถ้าไม่อยากดึง ไม่อยากตัด ก็สมัคร เป็นสมาชิกไปเลยครับจะได้ไม่ต้องคิดมากหรือคิดด้วยสมัครด้วย ทุกสิ่งทุกอย่างต้องมีการลงทุนนะครับ งวดที่แล้วก็ เฉพาะรายปีนะครับรายปี ราย6เดือนรายเดือนนี้ไม่มีให้วิ่งนะครับ อาจารย์คัด สุดๆความเสี่ยง สำหรับคนที่ สมัครรายปีมานะครับ ถ้าอยากได้น้อยชุดก็รายปีครับ แล้วก็ รายเดือนกับ รายเดือน600บาทกับ 1,500 บาท 1,500 บาทนี่ก็น้อยชุดนะครับ รายเดือน600นี่ จะหลายชุดหน่อยครับเพราะว่าอาจารย์ต้องกันไว้ให้ด้วย เพราะฉะนั้นก็ต้อง ตามสภาพของสมาชิกนะครับ รายปีนี่อาจารย์ก็คัดให้อย่างหนักเลยครับ คือ ตอบแทนกันอีกระดับหนึ่งสำหรับคนที่ ช่วยเหลือ ในด้านนี้ครับส่วนคนที่ น้อยกว่าตรงนี้ราย6เดือนก็ ไม่กี่ชุดนะครับ รายเดือนนี่ก็อาจจะเยอะหน่อยครับ5ชุด6ชุดประมาณนี้ ดูดีๆนะครับ นี่ชุดหวยออกงวด36นะครับ นี่ เขาเข้าอยู่นะ ไอ้ตรงนี้มัน1สิงหา เนี่ยอาจารย์ให้2ชุดแต้มนี่ก็น่าสนใจนะครับแต้ม110หน่วย วันนี้อาจารย์พูดเยอะไม่ค่อยได้เลยเนี่ย ปวดฟันครับฟันหน้ามันแตก เมื่อวานโดน กระดูกหมูงัด ฟันแตกเมื่อคืนนอนไม่หลับปวดฟัน วันนี้พยายามที่จะโพสต์ข้อมูล ให้กับทุกคนอย่างต่อเนื่องครับ พอพูดปุ๊บ มันก็ ขยับปากมันก็ปวดถึงสมอง โอเคครับทุกคนคงไม่อยากได้ยินเรื่องความเจ็บปวด อยากจะดูเลขอย่างเดียว โอเคงวดที่1นะ เดี๋ยวตรงนี้ก่อน แอดไลน์มาตรงนี้ครับ เศรษฐีพันล้าน111อาจารย์กลายเป็นไอ้ลอรี่ไปแล้ว ครบทุกหลักสูตรที่3งวดที่1 6 5 4 4เด่น มาครบ งวดที่2 6 9 7 9นะครับมาครบ งวดที่3ออก063ก็มาครบ บางคนนี่นะ ดู สูตรนั้น ดูคลิปนั้นดูคลิปนี้ แล้วก็บ่น แล้วมันจะมาบ่นทำไมนะ สู้บางคนไม่ได้ครับ เอาแต่ค้น เอาแต่จด เอาแต่จำ ไอ้คนขี้บ่นมันก็บ่นนะ อาจารย์แนะว่าให้หุบปากครับใช้ปากกา สองตา จด สมองจำ แยกแยะ วิเคราะห์ เจาะลึก นี่อาจารย์กว่าจะโพสต์มาให้แต่ละสูตรเนี่ย พวกคุณรู้ไหมว่ามันยากเย็นแค่ไหน จะต้องใช้เซนส์พิเศษ จะต้องคำนวณออกมา จะต้องวิเคราะห์ ว่าอันไหนมันน่าจะมา ต่างกับบางคนเอาแต่ บ่น เกิดมาบ่น อันไหนไม่พอใจ ก็บ่นนะ ไอ้พวกนี้โอกาสถูก รางวัลนี่ยาก สู้ไอ้พวกค้นไม่ได้ ค้นคว้าค้นหา แนะนำนะครับ ค้นหาค้นคว้าดีกว่าอย่ามาบ่น เกิดเป็นลูกคนช่างบ่น ไม่ดีครับ ต้องเป็นคนช่างค้น นะ อาจารย์ให้แล้วก็ต้องค้นต่อ ถ้าน้อยชุดอยากจะได้จริงๆก็ลงทุน ถ้าไม่ลงทุนก็ค้นตรงนี้แหละ อุตส่าห์เอามาให้ละนี่ปวดฟันก็ยังดัน โพสต์อยู่ ส่วนคนที่ เป็นสมาชิกไปแล้วอาจารย์ให้น้อยชุดตามลำดับชั้นไปแล้วนะครับ นั่นแหละมาดูตรงนี้ก็ดี จะได้เสริม ภูมิคุ้มกันก็ไปอีกนะ เป็นคนต้องรู้จักคิดต้องรู้จักค้น อย่าเอาแต่บ่นไปนั่งอยู่ปากเหว ปากบ่อทองคำที่เขาร่อนที่เขาขุดหากันไอ้เจ้านี้ไอ้นี่นั่งบ่น เมื่อไรจะได้ทองเมื่อไรทองจะกระเด็นมาหาตัวไอ้พวกค้นไอ้พวกขุดนี่เขาร่อนได้เป็นกระสอบกลับบ้านไปแล้ว ไอ้คนช่างบ่น ก็นั่งบ่นอยู่จนตะวันตกดิน ก็ได้คำว่าผิดหวังกลับบ้าน ครอบครัวก็ไม่ได้ พึ่งพาอะไรไม่ได้ โอเค503มาครบ วันที่14 336นี่เป็นการชี้แนะครับ สำหรับคนที่ไม่มีทุนแต่มีสมองก็ต้องใช้สมองให้เกิดประโยชน์ เพราะอาจารย์ก็ให้อยู่ตรงนี้อยู่ แล้วก็พยายามที่จะ ชี้นำชักนำ ให้ได้แนวทางที่ดีที่สุดไม่ใช่ว่าโพสต์แล้วปล่อยเลยนะ ยังอุตส่าห์ตามจี้ตามเช็ดตาม แนะแนวอยู่ วันที่16 7 8 9 1 2 3 5เนี่ยตัดออกสัก2ตัว ก็เหลือหวยแพรเอาไปเล่นได้ หรือถ้าไม่ชอบชุดนี้ก็ไปดูชุดที่1ชุดที่2หรือถ้าชอบชุดที่3นี่ก็ตัดออกไป สัก2ตัว หรือจะ เล่นสัก2ชุดตัดตัวไหนออกไป1 2ให้เหลือสัก2 3กลุ่มแล้วแต่ หรือจะไปเอาหลัก10หลักหน่วยที่โพสต์ไปแล้ว มา ดึงก็ได้นะครับ โอเค